สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับตามกระแส podcast ครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่ชายแดนมาเล่าให้ฟัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีเหตุการณ์สำคัญที่ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อฝ่ายไทยเราต้องออกยาแรง จัดการกับทางกัมพูชาแบบทันควันเลยครับ คือหลังจากที่มีการแถลงนโยบายด้านความมั่นคงได้ไม่นานนัก เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ก็มีเอกสารด่วนที่สุดจากกองทัพภาคหนึ่งหลุดออกมา เนื้อหาก็คือ สั่งปิดด่านชายแดนทุกประเภทในจังหวัดสระแก้ว โดยเฉพาะการล็อกเป้าไปที่ด่านปอยเปตซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ และหัวใจทางเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยทีเดียวครับ
หมายความว่าด่านปอยเปตนี่สำคัญมากเลยเหรอคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ปอยเปตนี่เป็นเหมือนบ่อเงินบ่อทอง เป็นแหล่งธุรกิจสีเทาขนาดมหึมา โดยเฉพาะบ่อนคาสิโน และสถานบันเทิงต่างๆ ซึ่งมีข้อมูลด้วยว่าผลประโยชน์มหาศาลตรงนี้ โยงใยกับตระกูลของฮุนเซนโดยตรง การปิดด่านนี้จึงเหมือนการตัดท่อนน้ำเลี้ยงสำคัญเลยครับ คำสั่งนี้เด็ดขาดมากครับพลโทอมฤตบุญสุญญา แม่ทัพภาคหนึ่ง ท่านลงนามในคำสั่ง ด้วยตัวเองอ้างอิงคำสั่งจากกองทัพบกโดยตรงเลย ให้ควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดน ทั้งหมดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มาตรการนี้ครอบคลุมหมดเลยนะ งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกชนิด งดการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยว และที่สำคัญคืองดการค้าทุกประเภท
แล้วมีข้อยกเว้นบ้างไหมคะ หรือว่าปิดหมดจริงๆคะ
มีข้อยกเว้นครับ แต่เป็นไปเพื่อหลักมนุษยธรรมเท่านั้น เช่น การรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน หรือนักเรียนที่ต้องข้ามแดนไปเรียนหนังสือ แต่สาเหตุที่ต้องทำถึงขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปที่น่ากังวลมากครับ คือมันมีข้อมูลข่าวกรองว่าทหารกัมพูชามีพฤติกรรมรุกล้ำอธิปไตย ในพื้นที่ของไทยอย่างต่อเนื่อง การรุกล้ำที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับ มีทั้งการส่งกำลังเข้ามาลาดตระเวนในเขตแดนไทย การปรับปรุงที่มั่นทางทหาร และการดัดแปลงภูมิเทศในพื้นที่ของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้ฝั่งกัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ hybrid scam ที่สร้างความเสียหายให้คนไทยมหาศาล กองทัพเลยต้องใช้มาตรการเด็ดขาด เพื่อปกป้องผลประโยชน์และความปลอดภัยของชาติครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอเป็นเรื่องความมั่นคงกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยไปเยอะมากแบบ การตอบโต้แรงแบบนี้ก็ดูสมเหตุสมผล
แน่นอนว่าผลกระทบมันใหญ่หลวงและรวดเร็วมาก โดยเฉพาะกับธุรกิจในฝั่งปอยเปตที่มีบ่อนคาสิโนอยู่เกือบ เจ็ดสิบ แห่ง และสถานบันเทิงอีกนับไม่ถ้วน ธุรกิจเหล่านี้ก่อนหน้านี้ก็แย่อยู่แล้วจากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ น้ำมันแพง ไฟฟ้าดับ ตอนนี้เจอลูกค้าหลักที่เป็นนักพนันจากฝั่งไทย หายเกลี้ยงไปในพริบตา บางบ่อนถึงกับประกาศปิดชั่วคราวไปตั้งแต่ก่อนมีคำสั่ง แต่พอเจอคำสั่งยาแรงปิดถาวรแบบนี้เข้าไปอีก หลายฝ่าย มองว่าอาจจะถึงขั้นเจ๊งถาวรกันเลยทีเดียวครับ ทีนี้พอไทยเราเอาจริง ทางฝั่งกัมพูชาก็มีความเคลื่อนไหวทันที คุณฮุนเซนที่เคยบล็อกคนไทยไม่ให้เห็น Facebook ส่วนตัว ก็รีบเปิดให้กลับมาเห็นได้อีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ที่น่าสะเทือนใจกว่านั้น คือมีภาพที่ถูกแชร์ว่อนในโซเชียลมีเดียของกัมพูชา เป็นภาพทหารที่ประจำการอยู่ชายแดนกำลังนั่งล้อมวง เอาหัวมันมาเผากินเพื่อประทังชีวิตครับ
โห ถึงกับต้องเผามันกินกันเลยเหรอคะ แสดงว่าสถานการณ์เรื่องเสบียงน่าจะหนักจริง ๆ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าเสบียงเริ่มขาดแคลนอย่างหนัก แต่ที่น่าสนใจคือกระแสในโซเชียลมีเดียของชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ กลับไม่ได้ต่อว่าทหาร แต่เป็นการโพสต์ให้กำลังใจกันและกัน มีข้อความทำนองว่า ทหารต้องอดทน กินง่าย อยู่ง่าย ไม่เลือกกิน เพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจกันในยามลำบากของคนในชาติเขา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าปัญหาชายแดนมันซับซ้อนกว่าที่เราคิด มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือเศรษฐกิจ แต่มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงมิติด้านมนุษยธรรม และชีวิตความเป็นอยู่ของคนธรรมดา และทหารที่อยู่หน้าด่านอย่างแสนสาหัส การตัดสินใจที่เด็ดขาดของฝ่ายไทย ซึ่งมาจากความกังวลเรื่องความมั่นคง และผลประโยชน์ของชาติ ก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรงไปยังฝั่งกัมพูชา และนี่คือสถานการณ์ที่เราต้องจับตาดูต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น และจะมีการหาทางคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ได้อย่างไร คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร กับมาตรการของกองทัพไทยในครั้งนี้ และอนาคตของชายแดนปอยเปตจะเป็นอย่างไรต่อไป คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ
ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารแบบเจาะลึกอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามหรือว่า subscribe ช่องตามกระแส podcast ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องร้อนประเด็นดังค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ